ที่บริเวณลานวัดบรรพตารามตำบลซับสมอทอดอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นายทวีศักดิ์อินทรานุกูลนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลซับสมอทอดพร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลที่ปรึกษาปลัดเทศบาลผู้อำนวยการกองต่างๆพร้อมทั้งพนักงานเจ้าหน้าที่และประชาชนจิตอาสาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ปล่อยแถวประชาชนจิตอาสาร่วมกิจกรรมเราทำความดีด้วยหัวใจด้วยการทำความสะอาดการเก็บขยะบริเวณข้างทางตามท่อระบายน้ำและล้างทำความสะอาดถนนบริเวณถนนคู่ขนานฝั่งตะวันตกซึ่งกิจกรรมในวันนี้เป็นการทำความสะอาดเก็บขยะตามถนนตั้งแต่หน้าวัดบรรพตารามจนถึงหน้าโรงเรียนอนุบาลบึงสามพันพร้อมทั้งทำการฉีดล้างถนนและล้างท่อระบายน้ำเพื่อเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์สำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางผ่านถนนสระบุรีหล่มสักไปยังอำเภอเขาค้อในช่วงฤดูหนาวนอกจากนี้ทางผู้ใหญ่บ้านแต่ละหมู่บ้านยังได้นำจิตอาสาทำความสะอาดตามซอยในเขตที่ตนเองรับผิดชอบเพื่อทำให้ชุมชนเป็นชุมชนน่าอยู่ยิ่งขึ้นและเป็นการเฉลิมพระเกียรติแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่เก้าและเป็นการรวมพลังความสามัคคีของจิตอาสาและทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์พัฒนาพื้นที่ร่วมกันตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบทางนี้นายทวีศักดิ์อินทรานุกูลนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลซับสมอทอดได้กล่าวขอบคุณจิตอาสาทุกคนที่ร่วมทำประโยชน์ในวันนี้ด้วย